มันดึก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  นี่ยัก
เทียบเขาด้วย
ยักมันไปยังวะ ว่า ไม่มีต้องถึงนี้ขึ้น
คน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 
ขึ้นนี่ขึ้นนี่คือมาก็ได้หนิเด้
เอาใส่ถังน้องปาล์ม
จะไปเช่าเนี่ยจะไปยกย่อแล้วมั้ย
หาตำแหน่งมัน
เอาใส่ถังเลย เอาไม้เยอะแยะ
อ๋อ
ตะเกียนบ่
กับเทียน ย่างขาวเกลือ ถ้าเกลือดีๆปิ้งมึงเนี่ยแหละเจ้า มีผมดีขึ้นยังเนี่ยบ้างใส่เตาเขาหน่อยไหมตั้งหน่อยเท่าไหร่ โอ้ให้มันดีตายมัน ตามเจ้าเกลือบะสัญญา ถ้าเกลือย่างเลย ย่างใส่เตาหน่อยไหม แค่มันสุกจ่อย
ไอ้ซบบ่ทันออก
ยักยัก มาแล้ว
ไอ้ซบอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้ว เบิ่งหางเบิ่งหางครับพี่น้องเบิ่งหางแดง หางดูหาง นี่ แล้วไอ้ นี่ตัวแล้ว
เอาหาบ่เห็น
เล็กผสมน้อย
รักมันจะโดดลงน้ำลูกลูกจับไม่เป็น
ยักยัก มันคือบ่ได้กินวะ
มา
เขาจะมาเล่นอีกไหม
ใคร มาอยู่จะเขาไปเอา อุปกรณ์ทำการแสดงอยู่ เขาจะเอาปลาไหล
โอ้ยเอา
เขาจะไปเอามาเขาจะไปเอาปลาไหล
ปลาตัวใหญ่ๆเด้อ
เขาเอาอะไรมาเล่นนะ
ไม่ใช่เขาจะไปเอาเบ็ดมา แล้วมันใส่ปลาไหล
มีเหรอ
เขาเห็นรูปอะไร
เป็นรูปลาไหลนี่แยะ
นี่ ของแท้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ของแท้
เออ
เอาตัวนี้ก่อน
เอาไปจ่อง
นัก ทักมาเด้อ
แค่แต่ปลา
ผมมาให้เป็นเด้ครับ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
น้ำมันบันนี่
ถึงเดียวนั่นถึงเดียวนี่ เจอกันบ่ ถึงเดียวมันติงเดียวมันสละดินแล้ว
เออน้ำมันเลย โอ้ยเว้ย ปลาถือแต่มือหึงปุ่นโอ้ยไต่ไต่กินง่ายโพดอ้าว นี่ โอ้ย ข้ายังจังบ่เอาตาย
ข้าใหม่
เฮ็ดตีจังบักสัง ว้า
บกหลายดิ
มาพี่น้องบ้านนี้ได้เรื่องในเล่าแล้วแจ๋วแล้วพี่น้องเอ้ย
ล้างมาไปอีกเนาะเนาะ เดี๋ยวทำสื่อ
ตึงตึงตึง ตึงตึง
จัดต๊อกเบอร์หอมเลย
นี่
หมัด
จัง
แม่นยังหัวเลย
เอ้า โอ้ยหลุดว่ะ
ว้าย้
โอ ยหลุด มันโดดกินแต่เนื้อมัน
เรียบร้อยดึงสุดเหยียบเลย
มันสลัดดิ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออเดินไปใกล้ๆเดินเดินเดินไปใกล้เดิน
มันดึงแล้ว
เดินไปใกล้เดินไปใกล้เดี๋ยวพี่เออ
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
เอาเดี๋ยว
เรียบร้อยครับผมเฮ้ย
เฮ้ย
ดูกล้องดูกล้องเออนี่
ไปไป
ของแท้
แรงกินหยังเนาะเมนู
ตัวนี้แหละจังกินเลิกเลย
อ่า
พัดเป็นเอียนบ่
มึงมาผู้ใดใช่หนึ่งมัน
พัดเป็นเอียนบ่
เอาละวะ
เดี๋ยวให้มันไหลเขาจังหน่อย
สังเอิญอายอีกสักหน่อย โอ้ยหลุดอีกเลย
โอ้ ย
ว่ามีเมียยังเลย
กิ่งลิงลิง
ใช่ไหมเอามา เดี๋ยวมันกินอิ่ม
จกเอาจกเอาตัวนี้ได้อยู่เอาค่อย
โอ้นี่ก็
ปากกาซ่าเขาได้ดีมันนะ
นั่นเนี่ยคนเขาสิมานให้จะได้กับมัน
คนเขาเก่งเถอะหาอีก นี่ของที่ไทยฮัม ไทยฮัมไทยไทยไทย
แม่นั่นเด้อ
เออไปของมันนี่นี่ตามทิ้งลงทิ้งจะทิ้งนี่นะ
เฮ้ยน้ำเขาเหมือนเลย
เงินมันตัวนี้ เฮ้ยเฮ็ดดีแจงบักจัง
มันอยู่สูงอยู่ตัวนี้
ยังปงไปเขียว ของที่
มันไปทางไหน
ลงแล้วบ่
มันลงไปทางไหน
เรื่องแม่มัน โอ้ยแม่โดดใหม่
หึ
ตามใหม่
เย็นบ่
จุ่มแม่นตามหัวมันนั่น
ตึกๆด้วยบ่
หอม
ตึกเลยตามใหม่มันก็สะดุดเข้าไปเลย เอา ถือตัวนี้โอ้
ใจเย็นๆ ตึงตึงตึงเลยจี เออตึงมันตึงนั่นแหละจับท่าอะไรก็เห็นอยู่ท่านั้น ตึงไว้เออเฮ็ด เออ
มามา
ลงที่ดูดจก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 
มามา
ที่ไม่ไปรด มันดูดเข้าไปบนใหม่ เย้ย เฮ็ดดีจังบักสั่ง ไว้เงี้ยอีก พอพอ มันจะกระดูกกันตอนมาได้กันจะกินอะไร
มันดิ
ตามกับเพื่อนแล้ว
อืม มัน กำลังหมุนหา
มองมันเห็นเดียวเนี่ยขยับซ้ายขยับเดียว
กำลังหมุนหา
ตีไปหาอีกแล้วไปแล้วติดมาติดมา ได้แต่ไหน
ซ้ายฝั่งขยับ
ใส่เท้า
เก็บมือ
เสียบมือหนึ่งนะครับพี่น้องปองไป ใหญ่ ยังเสียบเป็นโคกวะ ฮะ
จะไปโขกครับ
ใช่เท้าเนี่ยใส่
จะไปโขกครับเนี่ยเนี่ย
โอ้นี่ดีเป็นธรรมอยู่นี่ดี เสี้ยนนะครับเสี้ยน
เช่นตีครับ
เสี้ยนตีก็เสี้ยนตี
ตีครับก็เช่นตีครับ นั่นเนี่ย
ติดพุดตัว
แห้งอยู่
เฮ้ย ทำมันต้นอีบ่เอ้ย
เอาเองเอาเอง
จังบักจังเฮ็ดดีนี่บ่เอานี่บ่ ทางไหนนี่บ่ โกงคงนุ่งว่ามัน
มันโกงเลย
ว่ามันเบ็ดถือเอียนแท้มันดูดจืดจืดนะ มันจัง ยกยกบังเด้อน้องดึงดึงเลย
มันตึงเลยแต่กี่ขามัน
มันขายบ่
มาขายมาขาย หมดสองฟดกินอยู่หัน ไรอยู่
สายขยับออกมัน
บนขยับแล้วดึงขั้นลงเลยดิ
นี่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 
ดึงตึง
อืมสมกันยาวๆเลยครับช่วงนี้ เอาของเขาล่ำใส่แยงนี่เด้อ อ่า นั่นดิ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 
เดี๋ยวนะ
เป็นกินเอง
ช่วงนี้นิ่งครับนิ่งครับนิ่งครับ นิ่งครับช่วงนี้นิ่งครับ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น สายมันขยับ รุ่นครับรุ่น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 
ปล่อยมันดีดได้ด้วยนี่
ไม่ต้องมีอะไรกระซ่าแล้ว ตอนขั้นกระซ่าก็เลย
มันอมไปอย่างนี้ได้ไหม
มันโอมกำลังดึงกำลังอยู่ในหูกิน
จะได้จะเกิน
มันกำลังเขาลำไส้ใหญ่บ่ ทางบักสัง ยาวๆด้วยคลิปนี้
ปล่อยมันดีดได้ด้วยนี่
แม่นบ่
ลองเบิ้ง
ดีครับ ดึง
อยู่วะอยู่วะ
เออ ค่อยดึงมาจากดู
อยู่ อยู่อยู่จ้าอยู่จ้าอยู่จ้า อยู่จ้ายาจ้ายาจูจูจ้าอยู่ให้อยู่ไอ้ยูครับพี่น้องให้ยูครับพี่น้องให้ยูนี่พี่น้องให้ยูจังบักสัง
ปรับง่ายมากเลย
จังบักสังกูว่ามึงเน่ โกโกวาสีหนูอยากได้ โว้ยเอาค่อยแทกกันไงก็ค่อยผมตัวด้วยพ่อแม่กูเอ้ย จัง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 
ไม่นั่นอุ้ยหลุนอยู่หันกิน
เฮ็ดดี ยกโป้ยกบาดเบิ้งเฮ็ดดีจังบักสัง
หลุนเน่าเลยหลุนเน่า
พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่เผ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นใบหนึ่ง
อือเนี่ย วาย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
หอมตรวจตรวจ
เอาผาจนนู่น
เขายกยกเข้าไป
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออตักเลย
อ้าวน้องปาล์มด่ะ
ตักเลยตามสบายเลยคนนี้
เหรอ โอ้มามามาเต็มโจ๊กเลยเนาะเต็มถ้วยเลย
ตายไปแล้ว
พี่น้องปองไปเอ้ยไปเลย
จานหรอ
บริพ่อสมัยนะครับอยู่นี่อันผมเนี่ยก็มีผม
บ่คันได้เฮ็ดบ่
ท่านเฮ็ดก็มี
โอ้ยเอาสอนมั่งใส่อันนั้นเองจ้ะ
อ่ะตัวตัวนี้มันเนี่ยตัวนี้มันเนี่ย
หึ
อย่าลืมตัวนี้
เอ้ยตัวนี้อีพออีเมียมันเด้อ
อย่าลืมอย่าลืมตัวนี้
อืมเอาให้ครูบาเพิ่น
ยาฆ่าเชื้อบอกเลย
กินบ่ทันหมูเด้เพิ่นเอาเพิ่นเอาสองเป็กเลยเด้เนี่ย
ยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเสีย
อีสานบ้านเฮาก็จังซี่ละ อันนี้เอา
แสดงว่ามันนี่มันอยู่
โอ้ยบ่บานจังเลย
จานทำไมเอา
ย้อนให้ปลาหน่อยเนาะให้แตะเอียนเนาะ
เออเสมานตะตะข่อยเด้
นี่คนหมันเนาะ
เอาเงาเนี่ยเอาเงาเนี่ย
พอไปไปรอกันเขาโอ้ยาฆ่าเสื้อ
มึงค่อยๆเป่าเด้อ
ไม่ยินเรียกครูบา
นั่นเอาอีกแล้ว
บ่ทันเดียว
กินคือ
เอียน เอาสั้นๆซดน้ำสั้น
นี่ตัว
สิเขาผู้ดังนี่เดี๋ยวสดธรรมดาสดธรรมดา เอาธรรมดาเด้อ
โอ้ยมันเสียว่าจะเบิร์นอยู่บ่
เอาเฮ็ดเด้อ อ่า
มันจะเป็น